เช้าวันใหม่ ถุงทอง ขนมจีบ และไทเกอร์ ตื่นขึ้นท่ามกลางป่าเวทมนต์ที่ส่องประกายด้วยแสงแดด
ทั้งสามมองหน้ากัน ยิ้มแป้น แล้วคิดเกมใหม่ขึ้นมา เกมวิ่งไล่จับท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวสด
ถุงทองตัวเล็กฟูเป็นฝ่ายเริ่มวิ่ง จี๊ดไปข้างหน้า ขนมจีบกระต่ายกระโดดดึงดึงไล่ตาม
ไทเกอร์แมวน้อยแสนซน ก็ไม่ยอมแพ้ กระโจนขึ้นไปบนกิ่งไม้ แล้วโหนตัวลงมาอย่างคล่องแคล่ว
ทั้งสามเพื่อนซี้หัวเราะ วิ่งสนไปทั่ว ผ่านดอกไม้เรืองแสง และลำธารใส เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสุข
ทันใดนั้น พวกเขาก็เจอโพรงลึกลับในต้นไม้ใหญ่ โพรงนั้นส่งกลิ่นหอมหวานชวนให้น่าเข้าไปดู
ถุงทอง ขนมจีบ และไทเกอร์ หยุดวิ่ง แล้วจ้องมองโพรงปริศนา ด้วยดวงตาเป็นประกาย การผจญภัยครั้งใหม่กำลังรออยู่